โอ้ นี่คือนักกระโดดน้ำ หนึ่งสองยูฮูบุม ว้าว นี่มันสระว่ายน้ำไอน้ำนี่นะ ไอร้อนหรือเปล่า โอ้ ว้าว ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับเกม Minecraft นะครับ ก็วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการสร้างสระว่ายน้ำมีไอน้ำหรือว่ามีควันนั่นเองนะครับ อ่า จะเป็นยังไงไปสร้างกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ จืบ ให้เราเตรียมบล็อกอะไรก็ได้นะครับ วางไว้แบบนี้นะครับ จึ๊บ สาม เออ ขุดด้านล่างก่อนนะครับ จึ๊บ จึ๊บ แบบนี้นะครับ ต่อไปก็ให้ใช้นี่นะครับ แล้วก็ ขุดด้านล่างนะครับ จึ๊บ จึ๊บ สามบล็อกนะครับ ด้านล่าง โอเค ต่อไปให้ขุด ประมาณไหนก็ได้นะครับ แล้วแต่นะครับ แล้วก็อย่าลืมวางไฟด้วยนะครับ ให้มันตอนกลางคืนให้มันสว่างนะครับ โอเค จึ๊บ จึ๊บ โอเค ก็จะได้ไฟประมาณสามไอสี่ช่องแบบนี้นะครับ อ่า ต่อไปก็ขุดไป เอ้ย อ่า โอเค เอาประมาณนี้นะครับ เอาประมาณได้ไฟสามช่องแล้วกันเนาะ จะเอายาวเท่าไหร่ก็ได้นะครับ ผมจะเริ่มตั้งแต่ตรงนี้นะครับ เริ่มขึ้นกันเลย ตรงนี้จะเริ่มทำเป็นทางขึ้นนะครับ จึ๊บจึ๊บ อ่า ต่อไปนะครับ ให้เราขุด ด้านล่างใช้บล็อกอะไรก็ได้นะครับ แล้วแต่ท่านเลยนะครับ ยูฮู โอเค วางแบบนี้นะครับ โอเค ต่อไปที่เราวางแล้วนะครับ ให้เราวางไอ้เจ้านี่นะครับ เราก็ ทำด้านล่างไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็ อ้าว เลสโตนวางไว้นะครับ ก็วางตึ๊บตึ๊บมาแบบนี้นะครับ โอเค ก็จะได้แบบนี้นะครับ ต่อไปให้เรา วางแบบนี้นะครับ แล้วเราก็วาง redstone torch นะครับ วางไว้อย่างนี้นะครับ โอเค ต่อไปให้เราปึ๊บมาแบบนี้นะครับ ก็จะได้แบบนี้นะครับ เพื่อความสะดวกนะครับ วางไว้อีกแบบนี้นะครับ ต่อไปก็ ขุดมาอย่างนี้นะครับ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ โอเค ไม่ใช่นะครับ ก็ ขุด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  เดี๋ยวนะ ต่อไปเราก็จะ ใช้ ไอ้เครื่องปากสีวงกลม เอ้ย ไอ้เครื่องสีสี ไอ้ปากสีวงกลมนะครับ ปากวงกลมนะครับ ชอบพูดผิดตลอดเลยวันนี้ ต่อไปให้เรานะครับ ขุด เอ้ย ระวังบล็อกอะไรก็ได้ตรงนี้นะครับ ต่อไปให้เราขุดเลยนะครับ ขุดไปสองบล็อกนะครับ จึ๊บ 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 แบบนี้นะครับ อ่า โอเค แล้วก็ขุดสองบล็อกแบบนี้นะครับ ต่อไปให้เราขุดแบบนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวมันก็จะได้แบบนี้นะครับ อ่ะ อาจจะ อ่า ถูกแล้ว ต่อไปให้เรา วางแบบนี้นะครับ จุ๊บ แล้วก็ อือหือ เครื่องบั๊กเลยนะครับ Minecraft เวอร์ชันนี้เครื่องบั๊กบ่อยๆ ตั้งแต่สิบห้า จุดศูนย์ถึงจุดเก้าเลยนะครับ เอ้ย จุด จุดเก้าก็น่าจะใช่นะครับ แต่บางเครื่องนะครับ บางเครื่องก็ไม่บั๊กนะครับ โอเค ต่อไปให้เราวางแบบนี้นะครับ อ่า ก็จะได้แบบนี้นะครับ ต่อไปให้เรา จุ๊บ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  อ้าว ชิบ อ่า ให้เราทำแบบนี้นะครับ ต่อไปเราก็วางแบบนี้นะครับ จุ๊บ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  โอเค วางไว้แบบนี้นะครับ ให้เราปรับไป สองนะครับ หนึ่ง สอง แบบนี้นะครับ โอเค ต่อไปเราก็ ทำให้ไฟมันโดนกันโดยการ ขุดแบบนี้นะครับ เพื่อไม่ให้มันช็อตกันนะครับ โอเค ต่อไปให้เรา เดี๋ยวนะ อ่า นี่ไง ตรงนี้เอาไว้ นี่แบบนี้นะครับ อ่า โอเค ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ต่อไปให้เรา ใช้สลับนะครับ วางไว้แบบนี้ จึ๊บ ให้เรากดย่อง แล้วก็วางสลับเลยนะครับ เออ ไม่ใช่นะครับ ให้เรา วางอะไรก็ได้นะครับ แต่ผมจะวางขั้นบันไดนะครับ ขั้นบันได โอเค แล้วก็จะทำแบบนี้นะครับ จึ๊บ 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 อันนี้แนะนำนะครับ ให้เรามาแบบนี้ แล้วเราก็เฉียงมาแบบนี้นะครับ แล้วก็เฉียงมาแบบนี้ เอ๊ะ ก็จะได้แบบนี้นะครับ นี่นะครับ โอเค ต่อไปเราก็หันมาทางแบบนี้ได้ตาม สะดวกสบายเลยนะครับ ต่อมาเรื่อยๆเลยนะครับ จึ๊บ โอเค เราก็จะต่อมาเรื่อยๆ กระดึบแบบนี้นะครับ ต่อไปให้เราวาง ก็ขั้นบันไดเหมือนเดิมนะครับ วางไว้ตรงนี้ เว้นหนึ่งบล็อกนะครับ เว้นไว้นะครับ หนึ่งบล็อก ต่อไปให้เรา วางคัน คันโยกนะครับ จึ๊บตรงนี้ แล้วเราก็ขุดไอ้นี่นะครับ ขุด redstone torch ทิ้งเลย อ่า ก็จะหยุด ให้วงจรได้แล้วนะครับ ต่อไปก็ เราก็วางสองบล็อกแบบนี้นะครับ วางขึ้นแบบนี้นะครับ โอเค มันก็เป็นวิธีที่ easy มากๆนะครับ โอเค อย่าลืมวางตรงนี้ด้วยนะครับ จึ๊บ จึ๊บ โอเค ต่อไปนะครับ ก่อนจะใส่น้ำนะครับ เราต้องใส่ ไข่อะไรก็ได้นะครับ ที่เป็นพวก monster นะครับ monster นะครับ เช่นไข่ซอมบี้ spider อะไร creeper อะไรเป็นต้นนะครับ โอเค skeleton อะไรก็ได้นะครับ โอเค ก็เอาวางเข้าแบบนี้นะครับ ต่อไปให้เราขุดตรงนี้แล้วก็ ขุดตรงนี้แล้วก็เอาไข่ซอมบี้ใส่ลงไป อันนี้ อืม อันนี้ผมสร้างเองเลยนะ แบบ แบบไอ้เนี่ย เผื่อผมจะสร้างได้ ผมต้อง เอ่อ ต้องทดสอบก่อนว่าสร้างยังไงอะไรอย่างนั้นอีกนะครับ ชิปใส่มา อ้าว ชิป เคใส่มาแบบนี้ อ้าว จิ๊บ โอเค ต่อไปก็เปิดที่เครื่องทำงานเลย ก็จะมีควันสีดำออกมาเป็นแบบนี้นะครับ พอเราวางน้ำปั๊บ มันก็จะ โอเคนะครับ มันก็จะช้าแบบนี้นะครับ ถ้าเราปรับช้ากว่านี้นะครับ มันยิ่งจะ ถ้าเราปรับเร็วแบบนี้นะครับ ผมว่าปรับหนึ่งนะมันเหมาะสมแล้วนะครับ เหมาะแล้ว ปรับหนึ่งดีกว่า จึ๊บ ปรับหนึ่งแบบนี้นะครับ โอเค ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ก็ ก็อย่าลืมวางตรงนี้ด้วยนะครับ จึ๊บ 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 โอเค จึ๊บ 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 มาแบบนี้นะครับ แล้วก็ อ่า ขุดแบบนี้นะครับ อ่า ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ ก็ต่อไปก็ วางปึ๊บ ปึ๊บ แบบนี้นะครับ อ่า เอาเครื่องแหลกนะครับ โอเค เราก็จะได้แบบนี้ ให้เราวางปิดไว้เลยนะครับ ก็จะเป็นสามบล็อกแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วเราก็ปิดแบบนี้นะครับ แล้วก็ปิด มาเลยนะครับ ต่อไปนะครับ ให้เราต่อขึ้น แบบนี้นะครับ แล้วเราก็ แบบนี้นะครับ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ แล้วก็ปิดด้านหลังเลยนะครับ จึ๊บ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  จึ๊บจึ๊บ อ่า ตรงนี้นะครับ ให้เราขึ้นมาหนึ่งบล็อกนะครับ กดตรงนี้ทิ้งนะครับ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ แล้วก็วางปิดไว้เลยนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วเราก็ วางสองบล็อกแบบนี้แล้วก็หนึ่งบล็อก นะครับ ก็จะทำเป็นระดับระดับนะครับ ต่อไปก็ วางขั้นบันไดนะครับ โอเค ต่อไปก็ตรงนี้ก็เป็นขั้นบันไดนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ ก็สบายมากเลยครับ ต่อไปนะครับ ให้ เรา ก็เสร็จแล้วนะครับ ก็สระว่ายน้ำเราก็ประมาณนี้นะครับ แล้วปิดอันนี้ด้วยนะครับ จึ๊บ จึ๊บ อันนี้ด้วยนะครับ ก็ปิดไว้แบบนี้นะครับ โอเค ขั้นตอนนี้ง่ายๆ เห็นไหมครับ ง่ายๆ โอเค ตรงนี้ใช่ไหม ถ้าเครื่องมันไม่ทำงานแล้วก็ แล้วก็ อือหือ เราก็ปิดไว้แบบนี้นะครับ เครื่องตรงนี้มันไม่ทำงานใช่ไหม แล้วก็กด ผมมีวิธีการแก้นะครับ โอเค ก็จะได้แบบนี้นะครับ แล้วก็วางสแลบเลยนะครับ จึ๊บ สแลบอะไรก็วางไปนะครับ จึ๊บ แบบนี้นะครับ จึ๊บ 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 ปึ๊บ อ่า ก็จะได้แบบนี้นั่นเองนะครับ ก็ จะสร้างหลังคาก็ได้นะครับ แต่ผมจะ สร้างประมาณ เอ่อ ห้าบล็อกแล้วกัน โอเค ก็ วางตรงนี้นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่า แบบนี้นะครับ วางตรงนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอเค ก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอเค ต่อไปให้เรา วางสแลบนะครับ โอเค วางสแลบไว้แบบนี้นะครับ ก็โอเคนะครับ ก็วางแบบนี้นะครับ ก็วางไฟกันนะครับ ก็ไฟแบบนี้ จึ๊บ จึ๊บ โอเค ถ้าใครไม่ชอบก็ปิดได้แบบนี้นะครับ ชึบ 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 ชึบไป ต่อไปก็ออนไฟแบบนี้นะครับ ก็โอเคนะครับ ก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมกันด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ขอให้มีความสุขในการอาบน้ำนะครับ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะครับ อ้าว สบายจังเลย